เด็กหญิงยาดาคังเพลมาจากโรงเรียนอนุบาลพิจิตรวันนี้พบกับรายการยูทูบออนแอร์จังหวัดพิจิตรเมืองชลบันที่เต็มไปด้วยผู้คนน่ารักและยังมีวิถีดั้งเดิมรวมถึงยังเป็นจังหวัดที่เก่าแก่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์มากมายด้วยค่ะวันนี้เราจะมาบอกถึงความเป็นมาของจังหวัดพิจิตรกันว่าเมื่อก่อนนั้นที่มีเคยเป็นอย่างไรกันบ้างไปดูกันเลย การไก่ทองใช่ไหมคะและนี่คือชลวนตัวจริงชลวัน con của anh dậy thế nào like something I don't know จระเข้ตัวใหญ่ที่สุดใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่ตัวจริงนะคะวันนี้น้องยาดาจะพามาดูจระเข้ตัวเป็นๆน,นะคะที่บอ่อจระเข้จังหวัดพิจิตรค่ะ you look so surprised i could see it in your eyes ปลาเฉลิมพระเกียรตินะคะหรือที่คนพิจิตเรียกว่าสาลาก็เหลี่ยมน,นะคะวันนี้จะพามาดูข้างในกันค่ะ was 16, When I saw only skies, forget about that hard time. The grey skies about only to Try forget thought we To forget ตกหลุ่มรักโดยไม่รู้ตัวที่นี่จังหวัดพิจิตรวันนี้องค์จุฬาทุกท่านได้เที่วยวชมสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของภาคกลางซ่งก็คือจังหวัดพิจิตรนั่นเองค่ะหากุกท่านพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ Let's go <S สถานที่แรกที่เราฟังและเยี่ยมชมก็คือวัดท่าหลวงค่ะ ไมม่่เเยยยีกข้างในนลัลคะวัดท่าหลวงเป็นวัดอีกแห่งของจังหวัดพิจิตรที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำน่านฝั่งตะวันตกตําบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรซึ่งวัดนี้สร้างขึ้นมาเมื่อประมาณปีพุทธศักราช2,388ในสมัยของรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเก้าเจ้าอยู่หัวค่ะ โดยมีความเก่าแก่อย่างมากนับอายุได้กว่าร้อยปีเลยทีเดียวค่ะและยังเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อเพชรพระพุทรุปางมานวิชัยศิลปะเชียงแสนที่มีอายุกว่าแ0 0ปีอีกด้วยโดยพระอ,องค์หลวงพ่อเพชรนั้นจะหล่อด้วยทองสำริดมีองค์ขนาดหน้าตักกว้าง1.40เมตรสูง1.60เมตรในประวัตินั้นเล่าเอาว่าพระพิจิตรผู้เป็นเจ้าเมืองนั้นอยากได้พระประธานมาประดิษฐานที่เมืองพิจิตร เมื่อทัพกรุงศรีอยุธยาที่เป็นทางผ่านเมืองเพื่อไปปราบขบฏจอมทองเมืองเชียงใหม่พระพิจิตรจึงได้ขอร้องแม่ทัพว่าหากปราบขบฏเสร็จแล้วขอให้พระพุทธรูปมาฝากเมื่อเสร็จศึกแล้วแม่ทัพนั้นก็ได้อาราธนาพระพุทธรูปหลวงพ่อเพชรลงแพลุบวบล่องทางแม่น้ำปริงโดยฝากจ้างเมืองกำแพงเพชรเอาไว้ค่ะ จากนั้นได้อาราธนาหลวงพ่อเพชรมาประดิษฐานไว้ณอุโบสถวัดนครชุมก่อนแล้วจึงย้ายมาประดิษฐานที่พระอุโบสถวัดท่าหลวงอำเภอเมืองพิจิตรจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับประวัติวัดคู่เมืองของจังหวัดพิจิตรและสถานที่ต่อไปคือวัดโพระทับช้างนั่นเองค่ะ วัดโพระทับช้างเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช2242ในสมัยสมเด็จพระเจ้าเสือสมัยกรุงศรีอยุธยาหรือประมาณกว่า300ปีมาแล้วเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานที่ประสูติของพระองค์นั่นเองด้านในก็จะมีความโดดเด่นเพราะมีพระวิหารสูงในศิลปะแบบอยุธยามีกำแพงล้อมรอบ2ชั้นและที่นี่ยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญของจังหวัดพิจิตรอีกด้วย ซึ่งภายในของวิหารนั้นก็จะประดิษฐานหลวงพ่อโตหรือหลวงพ่อยิ้มที่เป็นที่ศักดิ์ะเป็นอย่างมากโดยแผนผังของวัดแบ่งออกเป็นสองส่วนคือส่วนของเขตพ,พุทธวาดและเขตสังฆวาดเป็นการแบ่งเขตวัดมาแบบนี้ตั้งแต่ในสมัยสุขโขทัยแล้วส่วนของเขตพุทธวาดนั้นจะถูกล้อมรอบด้วยคูน้ำและกำแพงแก้วมีพระอุโบสถเจเดคีคู่ปลางลายมณดกเป็นต้น ส่วนนอกคูน้ำนั้นจะเป็นบริเวณของเขตสังฆวาดที่มีหมู่กุฏิสง์และแนวเสาขนาดใหญ่ที่คาดว่าน่าจะเคยเป็นแนวศาลาเกห้องมาก่อนนั่นเองค่ะอีกทั้งหน้าวัดจะมีต้นตะเคียนอายุ200กว่าปีโดยวัดรอบได้ประมาณ7เมตรหรือประมาณ7คนโอบถือว่าเป็นอันซีนที่ต้องไปชมด้วยค่ะ นอกจากนี้ชาวอำเภอโพประทับช้างยังได้มีการสร้างอนุสาวรีย์สมเด็จพระพุทธเจ้าเสือไว้เป็นที่ระลึกข้างที่ว่าการอำเภออีกด้วยค่ะและนี่คือเส้นทางท่องเที่ยวของจังหวัดพิจิตรเมืองแห่งวัดสวยที่เราอยากให้ทุกท่านมาสัมผัสเมืองเล็กๆผู้คนเปลี่ยนไปด้วยไมตรีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายเดินทางสะดวกสบาย กลบทั้งแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และแหล่งท่องเที่ยววิถีพุทธแวะมาพิจิตสักครั้งแล้วจะรู้ว่าพิจิตก็มีดีที่รอให้ทุกท่านมาสัมผัสพิจิตพร้อมต้อนรับทุกคนเสมอสวัสดีค่ะ thank you อยู่กับสายนะ้ำมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำรงชีวิตการสร้างบ้านสร้างเมืองสายน้ำจึงเปรียบเสมือนสายโลหิตเหล่าเลี้ยงชีวิตวัฒนธรรมประเพณีต่างๆจึงมีความผสมกลมเกลียวกับสายน้ำด้วยเช่นกันประเพณีการแข่งขันเรือยาวจังหวัดพิจิตรเป็นหนึ่งในประเพณีการแข่งขันเรือยาวที่มีชื่อเสียงระดับประเทศในเมื่ออดีตเมื่อเสร็จจากฤดูการทำนาประมาณเดือนสิบชาวบ้านก็จะจัดงานเลื่อนเลิงทำบุญไหว้พระตามวัดต่างๆ มทั้งมีการนําเรือยาวมาแข่งขันกันระหว่างหมู่บ้านและตําบลชิงรางวัลซึ่งมีเพียงผ้าห่มหลวงพ่อเพชรและข้าวเมาทอดทําต่อเนื่อยจนกลายเป็นกีฬาประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ปีพศ2450จนถึงปัจจุบันนี้นานถึง116ปีแล้วนับแต่นั้นเป็นต้นมาการแข่งขันเรือยาวประเพณีของจังหวัดพิจิตร ซึ่งเป็นสนามแรกของการแข่งขันเรือยาวโดยมีเรือยาวชื่อดังจากจังหวัดต่างๆ mm hmm. มุ่งเข้าแข่งขันเพื่อชิงรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานเป็นสิริมงคลโดยการแข่งขันจัดขึ้นต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันาการแข่งขันเรือยาวของจังหวัดพิจิตรได้รับการยอมรับว่าเป็นสนามแข่งขันที่ได้มาตรฐานแต่ล,ละปีจะมีเรือยาวประเภทต่างๆจากทั่วประเทศเข้าร่วมแข่งขันจนํานวนมาก ไฮไลท์ของงานนอกจากจะได้ชมความสวยงามของเรือรวมทั้งความสามารถของฝีพายแล้วยังได้พบกับการภาคเรือของนักภาคที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนอีกด้วยซึ่งมีทั้งสนุกและเร้าใจตลอดเวลา ตลักษณะนี้ดูซิว่าไอ้หนุ่มหน้าบนคนจากสิงห์บุรีลูกศิษย์วัดพระนอนจากสีจะไิญขยี้ตีตื่นตามทันไม่ทันไอ้หนุ่มวัดพระนอนจากสีจะริญขยี้ตีตื่นตามทันไม่ทันครับมาพันแสงไพแรงออกมาพันแสงไพแรงออกมาระยะนี้พันแสงหนีออกมานีเลยครับสนามหนึ่งเดียวในประเทศไทยว้ันแีัสงจะป็ดฉากับว่าพันแสงเริมดักากดึแล้วว่วาว่ายังไงว่ายังไงพันแสงพันแสงันแสงโอ้ยนี่บสปครับบทสรุปของพันแสงช่วงนี้ต้องเขาล่ะสอตจมยมสงวนรั์ ตลาดไทยครับ